ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนัดที่สองดวลกับทางเจ้าภาพกาตาร์โดยหลังจากสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมบนเวทีเอเชียประเดิมนัดแรกฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยการเสมอทีมชาติดีกรีทีมแชมป์เอเชียซาอุดิอาระเบียไปได้ถึง สองต่อสอง ซึ่งโค้ชระอิสระศรีโตโรเตรียมนำทีมลงสนามนัดที่สองพบกับทางเจ้าภาพกาตาร์ในวันพรุ่งนี้ที่สนามอันดูฮาอิลสเตเดียมณกรุงโดฮาเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองโดยเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีคาดนัดสองดวลทีมชาติกาตาร์ สิบเอ็ด ตัวจริงชุดนี้จะเป็นยังไงเริ่มจากที่โกคิกก่อนจะเป็นนะฮะโสพลวิทย์รักญาติจากทางแพร่ยูไนเต็ดต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นบุคคอรีเปรมดีจากทางคัสตอมยูไนเต็ดชลธารเข็มดีจากทางราชบุรี เอฟ ซี ทรงชัยทองฉ่ำจากชลบุรี เอฟ ซี และก็ฉัตรมงคลเรืองคณโรจน์จากทางชลบุรี เอฟ ซี ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นลีออนพิชเจมจากหนองบัวพิช เอฟ ซี อิฟานเดรอสจากบุรีรัมย์และก็เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์จากทางเชียงรายยูไนเต็ดต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วจากทางชลบุรี เอฟ ซี ธีรศักดิ์เผยพิมายจากทางการท่าเรือ เอฟ ซี และก็โฟแบร์อนันต์ยอดสังวานจากทางลำพูนวอริเออร์เป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นแผนที่จะต้องเจอกับทางทีมชาติ ยู เอ อี ในวันพรุ่งนี้ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องๆทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ ครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วนทีมชาติญี่ปุ่นยิงท้ายเกมอุรุกวัยอันดับที่สิบหกของโลกในขณะนี้โดยทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของฮาจิเมะโมริยาสึประเดิมนัดแรกศึกฟุตบอลฟีฟ่าเดย์พบกับทางทีมชาติอุรุกวัยทีมอันดับที่สิบหกของโลกซึ่งแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นซึ่งทางฮาจิเมะโมริยาสึจัดทัพนะฮะใหญ่ส่งคาโอรุมิโตมะแนวรุกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนำทัพผนึกเกมรุกกับทางทาคุมะอาซาโนะริสึโดอันและก็ไดอิชิคามาดะโดยครึ่งแรกอุรุกวัยได้ประตูขึ้นนำญี่ปุ่นไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากทางวาเรเด้นาที สามสิบแปด และก็จบครึ่งแรกญี่ปุ่นตามหลังอุรุกวัยไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เข้าสู่ครึ่งหลังญี่ปุ่นมาได้ประตูตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง จากทางนิชิมุระนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด จบเกมทีมชาติญี่ปุ่นเสมอทีมชาติอุรุกวัยไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติญี่ปุ่นนั้นจะพบกับทีมแกร่งอเมริกาใต้ทีมชาติโคลัมเบียวันที่ สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ทีมชาติไทยฟอร์มสุดแกร่งเอาชนะคู่แข่งไปได้มากถึง ยี่สิบหกต่อศูนย์ เลยทีเดียวนะ โดยงานนี้ชบาแก้วชุด ยู สิบเก้า ปีประเดิมสวยนะฮะชนะโรงเรียนนานาชาติสมุยหญิงไป ยี่สิบหกต่อศูนย์ ในศึกสมุยยังฟุตบอลโดยงานนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีที่สนามมาราลีนาสปอร์ตรีสอร์ทเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการแข่งขันสมุยยังฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีลงสนามเกมแรกพบกับทางโรงเรียนนานาชาติสมุยผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปีเอาชนะโรงเรียนนานาชาติสมุย ยู สิบเก้า ปีไปได้ถึง ยี่สิบหกต่อศูนย์ โดยทัพชบาแก้วนะฮะ ยู สิบเก้า ปีนั้นก็ได้ประตูจากทางจีน่าทองพันเจ็ดประตูสุพรรษาตรีสุโธได้ห้าประตูพิชยาธิดามโนวังสามประตูแพรวาอานุดดาบีจิตดาภาดำริธัญชนกจันศรีและก็ทวันรัตน์พรหมทองมีคนละสองประตูและก็นวลอนงหมื่นศรีปริชาติทองรองและสกุลการชุมภูแสงอีกคนละหนึ่งประตูในครั้งนี้ โดยเกมต่อไปชบาแก้วชุดยู สิบเก้า ปีลงสนามพบกับทาง บี ไอ เอส พี โซเซริโอ อะคาเดมี่วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่สนามมารีนาสปอร์ตรีสอร์ทเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรถือว่านะฮะดูดีมีอนาคตอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ แข้งไทยฟีเวอร์เยาวชนที่กาตาร์โผล่ขอลายเซ็นโจนาธานประกันหลังทีมชาติไทยโดยหลังจากที่สวมบทฮีโร่พังประตูทีมแชมป์เอเชียซาอุดิอาระเบียประเดิมเกมแรกเวทีเอเชียที่ประเทศกาตาร์ล่าสุดฮอตอย่างสุดๆเลยนะฮะสำหรับทางโจนาธานเข็มดีประกันหลังทีมชาติไทยวัย ยี่สิบ ปีกลายเป็นขวัญใจเด็กที่ประเทศกาตาร์ไปซะแล้วเมื่อจู่ๆเยาวชนไทยกาตาร์โผล่เข้าไปหาโจนาธานเพื่อจะขอลายเซ็นและขอถ่ายรูปโจนาธานเข็มดีช่วงหลังการซ้อมครั้งล่าสุดนี้ โดยแมตช์ต่อไปทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะพบกับทีมกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่อันดูฮาอิลสเตเดียมในคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะถือว่ามาดีมีแนวโน้มอนาคตไกลอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับไทยลีกเผยชื่อเก้าแข้งครองสถิติในด้านต่างๆศึกที่หนึ่งหลังผ่านไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดโดยไทยลีกเผยว่าลิสต์เก้านักเตะที่ครองสถิติในแต่ละด้านนะฮะในศึกบริโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง หลังผ่านการแข่งขันมาแล้วถึง ยี่สิบสี่ นัดในรายการนี้เข้าสู่ช่วงพักเบรกฟุตบอลสโมสรและเข้าการแข่งขันระดับทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์เป็นที่เรียบร้อยโดยล่าสุดทางไทยลีกก็ได้ออกมาเปิดเผยเกร็ดข้อมูลสถิติที่เป็นที่สุดของฤดูกาลนี้ซึ่งมีเก้าด้านพร้อมด้วยนักเตะเก้าคนด้วยกัน โดยความเป็นที่สุดของแต่ละด้านทั้ง เก้า ด้านประกอบไปด้วยทำประตูสูงสุดเป็นสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์จำนวน สิบสี่ ประตู แอสซิสต์สูงสุดเป็นสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ เก้า แอสซิสต์ สร้างโอกาสสูงสุดเป็นธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์จำนวน เก้าสิบเอ็ด ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสูงสุดเป็นวานเดอร์บรุยจากทรูแบงคอกจำนวน สามสิบเก้า ครั้ง เข้าปะทะสูงสุดเป็นสุพนัทบุรีรัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี จำนวน สามสิบหก ครั้ง ดักสกัดบอลสูงสุดเป็นเฉลิมศักดิ์อาคีจากโปลิศเทโร เอฟ ซี จำนวน ห้าสิบห้า ครั้ง เคลียร์บอลสูงสุดเป็นจอชเฟเรเป้จากลำปาง เอฟ ซี จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง และเซฟสูงสุดเป็นสมพรยศจากกลางการท่าเรือ เอฟ ซี จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จสูงสุดเป็นวีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าสถิติของไทยของเรานะครับผมที่ครองสถิติในแต่ละด้านในไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ที่แข่งกันมาแล้วเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นัดเท่านั้นครับ โอ้โห วีรเทพป้อมพันธ์นี้ผ่านบอลได้สำเร็จเป็นพันครั้งเลยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ช้างศึกต้องระวังหน่อยนะ โอมาคาบินดาวยิงอันตรายของซีเรีย โดยทีมชาติไทยมีคิวลงทำศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องช่วงปลายทีมฟีฟ่าเดย์มีนาคมนี้จำนวน สอง เกมโดยเกมแรกเนี่ยวันที่ สิบห้า มีนาคมพบซีเรีย และก็เกมที่ สอง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพบ ยู เอ อี ทั้งสองเกมทำการแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี สำหรับคู่แข่งเกมแรกของทีมชาติไทยคือทีมชาติซีเรีย ยอดทีมแห่งเอเชียตะวันตกอีกหนึ่งทีม ที่ปัจจุบันนั้นรั้งอันดับที่ เก้าสิบ ของโลก นับว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากมาย ในการค้าแข้งต่างแดนเป็นจำนวนมาก ดาวเตะที่น่าสนใจของทีมซีเรียคงต้องยกให้กับทางโอมาน คาบิน ดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ปี เรื่องราวของดาวยิงรายนี้นับว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากโดยข้อมูลที่น่าสนใจของโอมานคาบินคนนี้ คือเริ่มต้นระดับเยาวชนกับสโมสรอาวาดะในลีกซีเรีย ก่อนยกระดับสู่ทางชุดใหญ่ ต่อมาก็ย้ายไปเล่นต่างแดนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปัจจุบันพร้อมกับโลดแล่นในหลายลีกไม่ว่าจะเป็นอิรัก ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบีย และก็อียิปต์ เคยถูกสโมสรอัลฮิลาลของซาอุดิอาระเบียทุ่มซื้อในราคามากถึง สี่สิบสี่ ล้านริยาล หรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว เคยถูกสั่งห้ามเล่นทีมชาติในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากไม่ได้รายงานตัวก่อนที่อีกหนึ่งปีให้หลังจะหวนกลับมาแล้วใช้ทีมชาติอีกครั้ง ต่อมาก็จะเป็นฟอร์มดีจนได้รับการยอมรับจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย เพื่อจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งเอเชียปี สองพันสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นคว้ารางวัลดาวซัลโวฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเจ็ด ฤดูกาลดังกล่าวยิงไปถึง สิบ ประตู ต่อมาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งหน้าเป้า หน้าต่ำ และก็ริมเส้นด้านซ้าย และสุดท้ายลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ซีเรียไปทั้งหมด ห้าสิบ นัด ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นักเตะช้างศึกทีมชาติไทยของเราต้องระวังคนนี้ให้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสถิติแยกออกมาแบบนี้ ดูแล้วคนนี้ก็ค่อนข้างอันตรายจริงๆ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ